เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Heartbreaker TV นะครับ มาอยู่กับช่วงสอนญี่ปุ่นจากอนิเมะกันอีกแล้ว วันนี้จะมาสอนคำว่า
竜が我が敵を食らう。
และ
竜神の剣をくれ。
งั้นเราก็มาเริ่มประโยคแรกกันเถอะ ตัวแรกอ่านว่าริวแปลว่ามังกรนะฮะ ตัวต่อไปอ่านว่าวะ แปลว่าฉัน ตัวนี้เทกินะครับ แปลว่าศัตรู ตัวสุดท้ายคุเราแปลว่าแดก ส่วนกะตัวนี้นะครับจะใช้แทนโนะแสดงความเป็นเจ้าของได้เหมือนกัน ริวกะวากะเตกิโยคุเรา ถ้าจะแปลประโยคนี้เนี่ยต้องแปลจากหลังมาหน้า มันจะแปลว่า มังกรจะแดกศัตรูของฉันให้สิ้นไปเลย คราวนี้เรามาต่อประโยคต่อไปกันเถอะ มาตัวแรกตัวเดิมเลยริวมังกร ตัวต่อไปนะครับคามิเทพเจ้า แต่มันติดกับคันจิตัวอื่นก็เลยอ่านว่าจิน แปลคู่กันก็เลยได้เป็นเทพมังกร ตัวต่อไปโนะแสดงความเป็นเจ้าของ ตัวต่อไปดาบญี่ปุ่นเข่ง แล้วก็คำชี้กรรมโอะ ตัวต่อไปคือได้แปลว่าแดกซะ คำนี้จะต่างกับคุเรานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเสียงเอะเป็นรูปเมเรเคหรือว่าเป็นรูปคำสั่งนั่นเองครับริวจิโนเคนโอคุเรแปลจากหลังมาหน้าเหมือนเดิมแปลว่าแดกดาบเทพมังกรไปซะ สำหรับท่านไหนนะครับอยากรู้ศัพท์คำอื่นๆนอกจากนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับและอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บาย
I have a
ユが
I have a
わかユがわか
I have a
敵
I have
を食らう。敵を食らう。ユがわか敵を食らう。ユが我が敵を食らう。
I have a
友人
I have a
の友人の
I have a
剣を
I have
剣をくれ。剣をくれ。友人の友人の剣をくれ。友人の剣をくれ。